สวัสดีครับยินดีสู่รายการ Fatlipz Draw Time นะครับในวันนี้ครับก็จะเสนอสิ่งที่วาดยากกว่ามือนะครับก็คือดอกกุหลาบนั่นเองนะครับและที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือดอกกุหลาบแบบ กากนะครับดอกกุหลาบกากๆนะครับดอกกุหลาบที่แบบเด็กๆเขาวาดกันนะครับผมก็ดูไว้ครับนี่คือดอกกุหลาบที่แบบว่า ก่อนอื่นก็ต้องหัดหัดวาดไอ้ดอกกุหลาบอย่างนี้ให้ได้ก่อนนะครับซึ่งผมไม่สอนนะครับผมว่ามันธรรมดาไปครับเป็นดอกกุหลาบกากๆดอกกุหลาบโง่ๆดอกกุหลาบกระจอกอันนึงนะครับซึ่งเอาไปให้ใครวาเลนไทน์ก็เละแน่นอนครับอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะนี่ครับเป็นดอกกุหลาบแบบเทพนะครับอันดับแรกให้เราวาดวงกลมตรงกลางครับแล้วก็วาดเป็นเหมือนกังหันนะครับดอกกุหลาบเนี่ยให้เราสังเกตจากของจริงครับมันจะเป็นลักษณะของกลีบที่พับ <laughs> กลีบที่พับพับขอบอ่ะเออทีนี้ครับให้เราวาดออกมาอย่างนี้ให้เหมือนกับเหมือนกลองเกาหลีเหมือนโลโก้ของเกาหลีครับโลโก้แบบเหมือนพูดไม่ถูกอ่ะกองเกาหลีอ่ะเออกองเกาหลีมันจะใช้อย่างเงี้ย กองกองรบเกาหลีอ่ะอ่ะทีนี้ครับวาดเป็นช่อครับผม ให้เราสังเกตจากของจริงนะครับดูของจริงเป็นเป็นหลักนะครับคือแค่แค่ขึ้นไอ้กังหันนั้นได้ครับแล้วเราเปิดของจริงเป็นเป็น reference นะก็วาดได้แล้วนะครับแล้วก็วาดกลีบเติมไปครับผมนะ ลักษณะแบบว่าเหมือนกับเหมือนเม็ดถั่วนะครับอ่ะเติมเข้าไปรอบๆครับผม ทีนี้ครับเราก็จะได้ดอกกุหลาบที่ advance นะครับ ในส่วนของใบดอกกุหลาบครับผมใบกุหลาบเนี่ยก็จะจะ แหลมๆหน่อยนะครับแล้วก็ ตัวก้านมันนะครับก้านมันก็จะมันเหมือนกับว่ามีอะไรห่ออยู่แล้วก็จะมีหนามนะครับวิธีวาดหนามก็ให้แบบว่าอ่ะอย่าลืมวาดใบไม้ตรงปลายนะครับอ่ะวาดหนามก็คือให้เหมือนแบบเหมือนห่อขึ้นไปเรื่อยๆอะครับผมอ่ะนี่ก็คือเป็นหนามดอกกุหลาบนะครับใครวาดไม่ทันก็ลองกดพอสแล้ววาดตามดูแต่แนะนำให้ดูให้จบก่อนแล้วค่อยวาดครับผมนะ แล้วก็ตัดเส้นครับผม ตัดเส้นเนี่ยอย่าให้มันต้องระวังนะครับดอกกุหลาบนี่มีมีมีสิทธิ์ทับกันสูงนะครับเส้นทับกันแล้วมันจะพังนะครับอ่ะใบไม้อะไรให้เรียบร้อยครับผมระหว่างตัดเส้นนะครับก็เสื้อ Fatlipz หมายเลขห้านะครับนะลายใหม่นะครับออกวางขายนะครับอย่าลืมไปซื้อด้วยนะครับเป็นการสนับสนุน Fatlipz นะครับผม อ่ะทีนี้ผมลง เงาด้วยสีน้ำเงินอีกแล้วนะครับแล้วก็ใช้สีเขียวอันนี้จะเป็นเขียวที่เจอเหลืองมานิดนึงนะครับให้มันสวยๆนะครับแล้วก็ลงสีแดงครับผม นี่คือ ดอกกุหลาบนะครับสำหรับใครที่จะเอาไป วาดบนการ์ดวาเลนไทน์อะไรเงี้ยหัดวาดให้สวยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เท่มากถ้าคุณวาดดอกกุหลาบได้นะครับดอกกุหลาบเป็นดอกไม้ที่ผมยกให้เป็นดอกที่วาดแบบโคตรยากมากๆจริงๆนะครับอ่ะทีนี้มันล้นๆเราก็มาเติมนะเติมกราฟิกไปนะครับเติมควันเติมอะไรมันเท่ๆครับอ่าเหมือนแบบเป็นกลีบกุหลาบปลิวออกมานะ นี่ครับคือการวาดดอกกุหลาบเนี่ยมันมัน เคล็ดลับมันคือการดูของจริงครับผมนะเราต้องดูของจริงไปละเพราะผมวาดดอกกุหลาบไม่เป็นมาตลอดเลยครับผมใช้เวลาฝึกประมาณวันหนึ่งนะครับก็วาดพอได้แล้วนะแล้วก็เอามาแนะนำคนอื่นให้ลองวาดดูนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน Channel ของ Fatlipz นะครับ ลองวาดกันดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้วาเลนไทน์และ การวาดดอกกุหลาบเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยต้องการวาดมากๆนะครับ วาดให้มันสวยเพื่อไปทำการ์ดให้แฟนให้คนรักนะครับ หมั่นไส้ครับพวกมีแฟนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เลิกนะ <laughs> หมั่นไส้กูโสดนะครับ ปีนี้โสดข้ามปีปีแรกครับ ก็อย่าลืมนะครับไปติดตามกันได้ที่ ไอ จี Facebook Page อะไรพวกนี้นะครับ อ่าขึ้นลิงก์ไว้ใน description นะครับ อย่าลืมกดลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวที่หน้าจอขึ้นให้ด้วยนะครับผม โอเคครับผม ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ